สวัสดีครับพบกับครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดนะครับ เจอกันประจำถ้าเป็นวันธรรมดาเจอกัน สิบแปดนาฬิกานะครับส่วนถ้าเป็นทางวันเสาร์ที่ก็เจอกันสายๆหรือว่าวันหยุดถ้าขัตฤกษ์ครับเจอสายๆประมาณ สิบโมงแล้วก็สวัสดีทาง Channel YouTube ด้วยนะครับ Channel YouTube นี่จะเป็นแบบการนำคลิปไลฟ์สดนะครับเจอกันนะครับไปโพสต์ลงใน YouTube ก็ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับหวยจะอัพคลิปลงนะครับก็เจอกันทุกวัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวครูเอกขออนุญาตนะครับ เข้าสู่ชั้นเรียนก่อน อ่ะโอเคนะครับพร้อมแล้ววันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่ม เก้าแปดเจ็ดหนึ่ง นะครับเป็นเลขที่ถ้าใครติดตามเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็จะ ทราบดีว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นเลขที่คนที่ขอเนี่ยขอสลับกันเมื่อวานเป็นหนึ่งเจ็ดแปดเก้าวันนี้เป็นเก้าแปดเจ็ดหนึ่งนะครับผมอ่ะมาดูกันว่าเอ๊ะถ้าเป็นเลขสี่ตัวกับเลขสามตัวหรือว่าเลขสองตัวที่ที่ครูเอกรีวิวเนี่ย มันจะเหมือนและต่างกันมากมายแค่ไหนก็ลองฟังนะครับวันนี้กับวันเมื่อวานเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าความต่างนั้นพอสมควรแต่ถ้าพูดถึงถ้าเป็นกลุ่มเลขประมาณนี้กำลังอะไรของเขาเนี่ย ก็ยังเต็มเปี่ยมอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเค นะครับผมมารับชมกัน อ่าพูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้เนาะ อ๋อลืมบอกไปเลขกลุ่มนี้ กูตั้งชื่อว่าเล่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะแต่พอดีว่าคำมันยาวไม่ได้นะ <laughs> ผมมันจะเกินตัวตัว present มันทำให้มันจะไม่สวยนะครับก็เลย ใช้คำสั้นๆเล่นใหญ่เล่นใหญ่ใจนิ่งนะครับก็คือเล่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับอ่ะโอเค ที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบด้วยเลขคู่สามคู่ด้วยกันก็มี เก้า แปด แปด เก้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับทั้งสามคู่นี้ก็ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เหมือนกันกับเลขเมื่อวานเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มสามตัวก็จะเป็น เก้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด เหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนกัน <laughs> ถ้าใครกลับไปดูคลิปย้อนหลังเนี่ยเมื่อวานจะเหมือนกันเป๊ะๆกันหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แต่แค่มันสลับกันเฉยๆแต่ความต่างมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงที่เรารีวิวนะครับอ่ะ จากชื่อที่บอกว่าเล่นใหญ่ใจต้องนิ่งแน่นอน นะครับพูดถึงเลขท้ายก่อนเดี๋ยวเราไปทางตั้งท้ายก่อนนะครับ คนท้ายเลขหนึ่ง อ่าคนท้ายเลขหนึ่งนะครับเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะมีความเขาเรียกว่ามีความใจเด็ดนะใจเด็ดชัดเจน นะยังไงก็อย่างนั้นนะครับแต่ข้อดีคือถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอันใดก็ตามเนี่ยเขาจะยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอ บางคนเนี่ยมันก็เป็นทั้งเด่นคือทั้งดีและและด้อยในเลขในในสิ่งที่เป็นน่ะคือไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปแต่เขาก็ยังยึดหลักที่มันเป็นตัวเขาอยู่เสมอ แต่ถ้าแต่หน้าด้านด้านคือบางทีโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะหรือว่าสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปโดยที่แบบว่ามันเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมืออย่างเงี้ยเขาถึงพอเขาไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นคนที่แบบขวางโลกได้ เช่นเดียวกัน นะครับมันก็ทั้งเด่นในด้อยด้อยในเด่นเนี่ยเออมันอยู่ด้วยกันมันอยู่ที่ว่าเรามองตัวเองยังไงว่าเราจะเป็นคนประมาณไหน โลกเปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนได้ไหม หรือเราจะยืนหยัดเพื่อบางสิ่งที่ที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง หรือว่ามันเป็นถูกต้องจริงในในหลักสากลแต่คือพอมันโลกมันเปลี่ยนมันต้องมีขยับบ้างแต่เราก็ยังยึดเหมือนเดิมเราก็จะทำเหมือนอย่างเช่น ผมเปรียบอย่างนี้นะครับถ้าถ้าในมุมดีนะคนที่มีเลขหนึ่งก็คือเวลาที่คนอื่นเขาแบบ อ่ามีสมมติสมมติในทางเชิงบวกคือคนอื่นเขาก็แบบทำความดีอยู่ตลอดกวาดห้องสมมติว่าเป็นนักเรียนเนาะกวาดห้องทุกวันเนี่ยแต่ตัวเองเนี่ยก็กวาดอยู่ คือกวาดช่วยเพื่อนทุกไม่ว่าจะเป็นเวรวันไหนตัวเองก็กวาดทุกวัน หลักของตัวเองก็คือช่วยเพื่อน ไม่ว่าใครจะเปลี่ยนแปลงหรือบางทีก็อาจจะช่วยกันหลายๆคนหลังๆมาก็ไม่ค่อยมีช่วยมีเหลือแต่ตัวเราคนเดียวที่ช่วยในในของทุกคนอยู่ทุกคนทุกๆวันเนี่ย คนอื่นเนี่ยแบบเอ้ยไม่ใช่เวรเราแล้วไม่ทำดีกว่าแต่เป็นเราเราแบบพอ หยิบไม้กวาดอะไรมาช่วยเพื่อนอยู่ตลอดทั้งๆที่ไม่ใช่เวรตัวเองแต่ก็ทำอย่างนั้นไปตลอด ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วเรายังยึดมั่นอยู่มันก็เป็นเชิงบวกนึกออกใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่มันต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆ อย่างเช่นเขาจะตัดถนนอย่างเงี้ย <laughs> เออตัดถนนแล้วมันกลายเป็นที่สาธารณะซึ่งเขาก็ขอเออมีข้อแลกเปลี่ยนให้คุณแต่คุณไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอืม ข้อดีคือกันเนี่ยเป็นตัวฉันแต่ข้อด้อยคือถนนนั้นอาจจะมีบ้านคุณอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันดีไม่ดีนะแต่คือมันก็มันอาจจะดูขวางขวางหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถูกไม่ผิดไงนึกออกใช่ไหมก็จะประมาณนั้นน่ะแต่เป็นคนประมาณนี้เลือกเลือกเลือกมองแล้วกันแต่ด้านด้านเด่นอีกด้านหนึ่งเขาเป็นคนใจเด็ดตัดสินใจเด็ดขาดยังไงก็อย่างนั้น นะครับแต่ถามว่าบางทีเนี่ยเขาก็ไม่การตัดสินใจนั้นคือเขายึดมั่นในหลักในหลักที่มันเป็นตัวเขาแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองขนาดถึงขนาดที่แบบว่า เวลามีเรื่องอะไรที่มันดีกว่าเพื่อให้ตัวฉันสบายเขาจะไม่ทำนะเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าตัวเองสบายเกี่ยวกับเรื่องหลักการในหัวเขาอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้นสำหรับท้ายเลขหนึ่งนะ อ่าแน่นอนบางคนก็แบบเออ ดีอย่างไม่ดีอย่างใช่ครับดีอย่างไม่ดีอย่างตลอด <laughs> เลขมันมีสองด้านตลอดนะ เออประมาณนี้นะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเจ็ดอันนี้หนักเลย อ่ะคราวนี้เราเป็นคนเด็ดเดี่ยวยึดมั่นเนี่ยไม่ใช่ยึดมั่นเนี่ยเด็ดเดี่ยวชัดเจนนะลำแหน่งมาเป็นเลขเจ็ด คือข้อดีคือยังยังดีนะที่ท้ายเป็นหนึ่ง แต่ถ้าท้ายเป็นเจ็ดนี่หนักหน่อยแต่ถ้านี่ท้ายเป็นหนึ่ง แต่ว่าวิธีการคิดวิธีการอะไรเราค่อนข้างละเอียดแสดงว่า สมมุติว่าเราตัดสินใจทำเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งเรามักจะทำให้เรื่องนั้นเนี่ย มันจริงจังเสมอ อ่าสมมติคุณชอบอ่าคุณชอบทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งสมมุติว่าอ่าสมมุติชอบขายกับข้าว ชอบขายอาหาร คุณก็จะยึดหลักว่าคุณจะขายอาหารนะครับคุณจะขายอาหารแต่วิธีการขายคุณจะต้องเป็นยังไงบ้างคุณจะไปศึกษามาอย่างโดยละเอียดว่าอาหารที่คุณจะขายเนี่ยคุณจะขายอะไรขายยังไงแนวทางแบบไหน คุณจะเป็นคนเตรียมพร้อมทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นหลักเนี่ยมันเป็นหลักที่ผมมองว่าถ้าพูดถึงการทำงานที่แบบจริงจังตั้งใจชัดเจนเด็ดขาดแล้วก็ ดีเทลเยอะๆเนี่ยคนเลขเจ็ดหนึ่งเนี่ยโอเค โอเค นะครับแต่ถ้า เป็นงานที่แบบ ต้องการการพลิกแพลงต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ อันเนี้ยเลขเนี้ยไม่ได้เหมาะ เปลี่ยนตลอดเวลาอะไรเงี้ยเลขเนี้ยไม่ได้เหมาะนะครับบอกเลยเลยมันคนละแนวกันอันนี้คือ งานเนี้ยฉันจะทำงานเนี้ยให้มันดีที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้อะประมาณเป็นคนที่คิดประมาณนี้นะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขแปด นอกจากจะชัดเจนมั่นคงแนวทางเยอะศึกษาทุกอย่างที่ตัวเองอยากจะทำแล้วเนี่ย พอคิดได้อย่างนี้ ก็ลงมือทำอย่างจริงจังอย่างโหเล่นใหญ่มาก เพราะนั้น แต่ถามว่าเขาเอาอยู่ไหมผมว่าเขาเอาอยู่นะ นึกออกไหมเพราะเขาเป็นถึงแม้จะเป็นหนึ่งบางคนว่าเอ้ยเลขหนึ่งมัน โหมันเลขมันอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันพอมันหนึ่งแล้วมันเจ็ดแล้วมันค่อยเป็นแปดไงมันไม่ใช่ว่าหนึ่งแล้วเป็นแปดเลย อันนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะพิ้วหน่อยแต่นี่มันไม่ได้พิ้วไง คือมันแบบ อัดแน่นมาแล้วแล้วค่อยไปอัดแน่นมาแล้วแล้วค่อยไปคือ เหมือนกับพร้อมเหมือนเตรียมพร้อมอะเตรียมพร้อมจะออกรบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มที่แล้วเออติดใจติดเดียวแน่วแน่แล้วพอไปออกรบก็ใส่เต็มที่เลย <laughs> ใครอยากทำอะไรอยากที่คือคนเขาเป็นคนที่ชอบทำมาก ชอบที่จะเอาไอเดียที่มันมีอยู่ที่มันแบบเก็บสะสมอยู่นี่ออกไปใช้ นึกออกใช่ไหมครับแต่เขาเป็นคนแน่วแน่มากในสิ่งที่เขาทำ นะครับเขาเล่นใหญ่ได้ตลอดเวลาสุดท้าย พื้นฐานวิธีการหมายเลขเก้า ถึงจะเล่นใหญ่ยังไงถึงจะอะไรไงแต่เขามีแนวทางที่ค่อนข้างจะหลากหลาย เล่นใหญ่จริงแต่ก็ไม่ได้แบบว่า ชนปะทะทุกอย่างคือเวลาเจอเหตุการณ์อะไรที่มันสามสามารถจะแบบพอจะปรับได้ไหมจากสิ่งที่เรามีเนี่ย เขาจะปรับได้ คือไม่ได้เปลี่ยนคือไม่ได้เปลี่ยนแนวแต่แค่ปรับวิธีการทำให้สิ่งที่ตัวเองต้องการนั้นไปได้ เออผมว่าคนเนี้ย เจ๋งอ่ะเจ๋งเรื่องของการทำงานเจ๋งเรื่องของ คือมันมีหลักที่ดีอ่ะ แล้วพอมันหลักที่ดีหลักที่แน่นแล้วมันเล่น มันจะทำงานอะไรมันก็ทำให้มันแบบจริงจังตลอดเวลาอะไรเงี้ย ผมถึงผมชอบนะส่วนตัวผมชอบว่าถามว่ามันเหนื่อยไหมแน่นอนครับมันเหนื่อย มันเหนื่อยแน่ๆแหละไม่ว่าจะเป็นทั้งการบริหารทั้งการจัดการต่างๆวิธีการ จัดการเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ย คือเขาพยายามอยากให้มัน เรียกว่าอะไร ให้งานมัน มันออกมาว้าวมันออกมาดูดี ทุกอย่างแม้แม้กระทั่งงานจะเล็กจะใหญ่เขาทำเขาอยากให้มันดูทุกคนตอบโจทย์งานของเขาได้หมด เพราะนั้นเขาจึงชอบทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับการจัดการต่างๆให้มันภาพมันออกมาดี นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรามีงานที่ต้องการ อะไรที่มัน ออกมาแบบ big project จริงๆอะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตอบโจทย์ ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับคำว่า big project สำหรับผมเนี่ยบางทีเรื่องราวใหญ่ๆของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมก็ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องคุณจะต้องเป็นงาน big project เดียวคือสมมติว่าคุณเป็นครูอย่างคุณเป็นครูเนี่ยคำว่า big project ของคุณก็คือการพัฒนา องค์กรหรือพัฒนาโรงเรียนในแนวทางที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ย ให้มันเป็นที่ประจักษ์ โดยเห็นกันทั้งโรงเรียนหรือแม้กระทั่งไปถึงโรงเรียนอื่นๆด้วย คือสิ่งที่คุณกำลังทำคุณอยากให้มันแบบ มีชื่อเสียง ระดับใหญ่ๆนึกออกใช่ไหมครับเอออย่างนี้ก็ถือว่าเป็น big project ของคุณไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณเองนี่คุณต้องไปทำเฉพาะไอ้พวก big project mega project เกี่ยวกับค้าขายเกี่ยวกับการลงทุนไม่เกี่ยว อาชีพไหนก็ได้แต่มันก็จะเป็นระดับเลเวลของ big project ของเราเอง นึกออกใช่ไหมครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขท้ายเหนื่อยนะครับ <laughs> เหนื่อยหน่อยนะครับแต่ถ้าคุณทำได้ถ้าคุณ control ตัวเองได้เนี่ย เรื่องนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ต่อไปด้านหน้าสีตัวหน้านะครับ มาดนิ่ง สุขุม นะครับแล้วก็วางตัวดีวางตัวดีแบบ มีความเป็นผู้นำสูง อ่ามีความผู้นำสูงแบบแต่ไม่ค่อยพูดนะพูดน้อยแต่ใครเห็นก็ดูน่ากลัว ดูน่ายำเกรง ดูน่าเกรงขามแต่ว่าโชคดีที่ไม่ค่อยพูด <laughs> แต่นานๆพูดทีนี่เหมือนก็แบบแค่กระแอมเนี่ยคนก็หันไปมองละเออประมาณเนี้ย เออถามว่าดูดุไหมก็ ก็ระดับหนึ่งแล้วกัน คือถ้าเราไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้อยากจะยุ่งกับใครอ่ะก็โอเคแต่ถ้าเขาอยากยุ่งกับใครอ่ะเวลาเขาพูดกับใครแล้วแบบส่วนใหญ่แล้วก็ จะมีความแบบเกรงอกเกรงใจ อยู่พอสมควรนะครับมันก็จะได้ในเรื่องของ เปิดหน้าแบบเนี้ยก็แบบเหมือนพวกนักบริหารหรือคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะเหมาะกับทางนั้นแต่ถ้าเป็นในมองในทางแบบเสน่ห์ดึงดูดนู่นนี่อะไรก็ ก็ระดับหนึ่ง เพราะว่าบางคนอาจจะชอบความเป็นผู้ใหญ่ใจดีอะไรเงี้ยสมมติว่าสมมติว่าเขาเป็นคนจิตใจดีแล้วมีบุคลิกแบบนี้บางทีเราเห็นภายนอกอาจจะดูไม่ดีแต่ขนาดภายในอาจจะเป็นถ้าเป็นเลขอื่นอาจจะดูแบบเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะชอบก็ได้ดูแลเขาได้อะไรเงี้ยนะครับวันนี้ผมพูดเอียงๆให้หน่อย <laughs> บางคนใช้อยู่แล้วกลัวนะครับก็ไม่ต้องกลัวครับมันอยู่ที่ตัวเราเองถึงเราจะหน้าตาดุหรือว่าเราจะท่าทางดุแค่ไหนแต่ถ้าเรามีความจิตใจงามอะยังไงก็มันจะออร่ามันจะออกมาเองจากถึงแม้จะดุยังไงก็ตามเดี๋ยวออร่ามันออกจากการแสดงออกของเราเองนั่นแหละ นะครับอ่ะโอเคด้านหน้ากับด้านหลังประมาณนี้เรื่องเสริมอื่นๆพูดถึงเรื่องอ่ะความรักก่อนเมื่อกี้มันเกี่ยวโยงถึงบุคลิกที่ดูเนี่ยผมว่า เขาเป็นคนเอาง่ายๆกลุ่มนี้เอาง่ายๆเลยเลือกช่างเลือกแล้วก็มีทิศทางที่แน่นอนว่าฉันจะเลือกใครเพราะนั้นตัดตัดออกไปได้เลยเรื่องเรื่องใครจะมาจีบนะตัดออกไปได้เลย ยกเว้นแต่คนมาจีบเนี่ยสเปคตรงเป๊ะๆ <laughs> จะพอได้แต่ถ้าเป็นตัวเขาเองเขาชอบจะเลือก เลือกให้ชัดเจนแล้วก็เลือกอย่างที่ตัวเองต้องหมายถึงว่าถ้าเป็นเรื่องความรักนะไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่น เลือกคนที่ตัวเองต้องการที่สุด นะตอบโจทย์ชีวิตตัวเองมากที่สุดถ้าอยากจะใช้ชีวิตคู่นะครับมันจะไปตอบนะมันก็อาจจะ ดูช้าดูนานดูอาจจะแบบว่าเข้าถึงยากนะอะไรเงี้ยเออเมื่อไหร่จะได้สักทีมันจะมีการแต่งงานช้าอยู่ได้บ้างแต่ถ้าเมื่อไหร่ได้แล้วได้คู่แล้วเขาเป็นคนที่ชอบดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีเพราะเขาโอ้โหกว่าเขาจะได้คู่ครองมาเนาะมันก็ดูยากลำบากเพราะนั้นเขาก็ต้องดูแลอย่างนี้แต่นี่พูดถึงในเชิงบวกของเลขนะ ถ้าในเชิงลบสมมติเขาเลือกแล้วแล้วก็ได้คนที่เขาต้องการแล้วเขาก็เป็นในแง่ของคนที่ชอบบังคับอ่ะ ชอบบังคับชอบเนี่ยจำจี้จำใช้เธอต้องทำอย่างนี้ก็คือคู่รักก็ต้องทำตามตลอดเงี้ย บางคนก็อาจจะแบบนะอยู่ไปไปอาจจะดูเบื่อ แต่ในใจเรื่องนั้นเนี่ยเขาก็คือเขาเลือกเขารักคุณมากอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่มุมมองนะแล้วแต่คนชอบนะครับสไตล์แบบนี้อ่ะสุดท้ายเรื่องของการเงิน พวกนี้เป็นพวกล็อกเป้า ล็อก ปุ๊บต้องได้ ท้ายหนึ่งอ่ะล็อกเป้า สมมุติว่าตั้งไว้เท่าไหร่ต้องได้เท่านั้นอ่ะ อาจจะมีเกินด้วยเพราะชอบเล่นใหญ่ไงสมมติตั้งเป้าไว้หนึ่งล้านเดือนนี้ต้องหาเงินได้หนึ่งล้าน เพราะต้องก็ไปล็อกเป้าที่สองล้าน <laughs> หรือประมาณถ้าตั้งได้หนึ่งล้านล้านมันได้แน่ๆมันจะมุ่งมั่นตั้งใจทำแล้วมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนเรื่องการจัดการผมมองว่าพอมันเป็นท้ายเจ็ดหนึ่งอ่ะ ผมมองว่าถ้าเกิดเขาตั้งใจเก็บอ่ะเขาจะเก็บได้ค่อนข้างจะเด่นกว่าเลขเมื่อวานนะ หนึ่งเจ็ดแปดเก้านะเพราะว่า เขาเป็นคนที่จัดการอะไรที่แบบ ถ้าจะเก็บก็คือเก็บอ่ะถ้าไม่เก็บก็คือใช้ก็คือใช้เก็บก็คือเก็บมันก็เลยกลายเป็นห้าสิบ ห้าสิบผมมองว่าเลขกลุ่มนี้ถ้ารวมกันนะเต็มสิบผมให้สักแปดถึงเก้าเลยนะ แปดถึงเก้าอาจจะมากกว่าเมื่อวานที่เป็นแปดใช่ไหมวันนี้ต้องแปดถึงเก้า เพราะว่าเขาถ้าเกิดจะเก็บเขาเก็บเลย นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับก็น่าจะพอ มองภาพกันออกนะในชั้นเรียนแล้วก็ในช่อง YouTube ที่ขอกลุ่มนี้เข้ามา ได้ดูแลลองเปรียบเทียบกันดูครับว่ากลุ่มเมื่อวานกับกลุ่มวันนี้นะครับหนึ่งเจ็ดแปดเก้ากับเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเนี่ย มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับตัวผมนะผมมองว่าก็พอสมควรอยู่แต่ว่าวิธีการทำงานอะไรเขาก็ตั้งใจอยู่พอสมควรเช่นเดียวกันคือมันมีความใกล้เคียงในเรื่องของการใช้กำลังการใช้วิธีการทำงานที่ชอบอะไรที่มันเล่นใหญ่ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ ถ้าตอบโจทย์ตัวเองก็ลองลองลองใช้ดูนะครับแต่ถ้าไม่ตอบโจทย์ก็ลองไปดูกลุ่มอื่นก็ได้ครับ อ่ะโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้น เดี๋ยวมาติดตามกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ